The Family Buddy of your life.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money and the Family การเงินดีครอบครัวมีความสุขกับผมโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์นะครับ สำหรับใน EP นี้นะครับผมอยากจะคุยเรื่องของภัยทางการเงินครับ ต้องบอกเลยครับว่าในช่วงเวลาที่มีวิกฤตเนี่ยนะครับ มักจะเป็นช่วงเวลาที่มิจฉาชีพหลายๆคนเนี่ยฉวยโอกาสนะครับ สร้างเรื่องของปัญหาทางการเงินนะครับก่อภัยทางการเงินให้กับบุคคลทั่วไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้เนี่ยผมรวบรวมข้อมูลนะครับการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เลยนะครับจากอีเมลต่างๆที่เขียนมาเล่าเขียนมาสอบถามวิธีการแก้ไขกับผมผ่านทางช่องทางอีเมลแล้วก็ Facebook นะครับ รวมไปถึงนะครับผมก็ไป รวบรวมข้อมูลเพิ่มมานะครับจากศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ได้ข้อมูลมาซึ่งต้องบอกว่าตรงกันแล้วก็ใกล้ๆกันนะฮะในตอนนี้เนี่ยผมอยากจะพูดถึง9ภัยทางการเงินหรือเรียกเป็นว่า9มุกแล้วกันนะมุกที่เขาจะเอามาหลอกเราอะนะครับต้องบอกว่าช่วงเวลาแบบนี้การเงินแต่ละคนก็แย่อยู่แล้วนะครับพวกมิจฉาชีพพวกนี้ยังไม่เบามือเลยนะก็ยังอยากจะโกงอยากจะหลอกลวงพวกเราเพราะฉะนั้นพวกเราเองก็ต้องมีภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังกันให้ดี9มุกนะหรือ9แนวทางที่พวกเขาจะใช้มาหลอกเรามีอะไรบ้างลองฟังดูนะครับ ข้อที่1ครับ ก็คือเรื่องของการชวนลงทุนหรือหลอกลงทุนโดยอ้างว่าจะให้ผลตอบแทนสูงๆนะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีกันมาบ่อยมีกันมานานพอสมควรแล้วนะครับแต่ช่วงเวลาแบบนี้นะครับช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ก็ไม่ได้เบาลงเลย ประกอบกับว่าหลายๆคนกำลังเดือดร้อนเรื่องการเงิน พอจะมีเงินอยู่สักนิดสักหน่อยถ้ามันต่อยอดแล้วได้กำไรมากๆเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วยิ่งถ้าได้เร็วๆด้วยเนี่ยก็ยิ่งดีเลยนะครับการหลอกลวงพวกนี้ก็จะมีการให้ผลตอบแทนทั้งเป็นรายเดือนไปจนถึงรายสัปดาห์แล้วก็บางแห่งก็เป็นรายวันเลยก็มีนะครับที่บอกว่าผลตอบแทนสูงๆที่ให้ระวังเนี่ยนะครับมันคือประมาณไหน นะครับผมอยากจะบอกเป็นเกณฑ์เป็นไกด์ไว้ให้เรานิดนึงเผื่อพวกเราจะได้ระมัดระวังนะครับต้องบอกเลยว่าการลงทุนเนี่ยโดยปกติจะไม่มีการรับประกันผลตอบแทน คำว่ารับประกันก็คือการบอกเลยว่าจะได้เท่านั้นเท่านี้แน่ๆอันนี้ไม่ใช่แน่ๆ อันนี้ไม่ใช่นะครับแล้วถ้ายิ่งสูงๆด้วยสูงๆมันคือแค่ไหนโค้ชเอาง่ายๆครับ ผลตอบแทนที่พอจะทำกันได้จริงๆในระยะยาวๆนะครับต้องลงทุนยาวๆมากเลยเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยสักประมาณ 8-10% ต่อปีเนี่ยในระยะยาวๆพอเป็นไปได้ 8-10% ต่อปีในระยะยาวด้วยนะครับต้องลงทุนยาวๆด้วยพอเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ5ต่อเดือน นะฮะ10 ต่อเดือน นะ3 ต่อวันอย่างเงี้ยนะอันนี้ลืมไปได้เลยนะครับเป็นเรื่องของการหลอกลวงค่อนข้างแน่นอนนี่คือมุกที่1นะครับให้ระมัดระวังให้ดี นะครับ2ครับ ตอนนี้คนกำลังเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องสินเชื่อกัน นะครับบางคนกู้ซื้อบ้านไม่ผ่านนะครับเพราะว่าเรื่องของรายได้กระทบหรือมีปัญหา บางคนอยากจะได้เงินเข้ามาเติมธุรกิจหน่อย บางคนอยากจะได้เงินพิเศษมาหมุนเวียน นะครับมุกที่2ที่พวกเขาจะหลอกกันก็คืออ้างว่าช่วยเราในเรื่องของสินเชื่อได้ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะเพราะว่ามักจะเกิดจาก อาการที่เราร้อนใจถูกไหมฮะเรากังวลใจแล้วอยากได้สินเชื่อเจ้าคนพวกนี้มันก็รู้แหละฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะหาทางทำให้เราเชื่อนะว่าเป็นคนที่อยู่ในสายธนาคารนะครับอยู่ในแหล่งสถาบันการเงินนะครับแล้วก็มีความสามารถพิเศษที่จะช่วยให้เรากู้ผ่านหรือกู้ได้ง่ายขึ้นเพียงแต่อาจจะต้องมีค่าธรรมเนียมหรือค่าดำเนินการสักเล็กน้อยแล้วพวกนี้เขาก็ขอเรียกเก็บก่อน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพอเราไปยื่นจริงแล้วไม่ผ่านเราก็ตามเขาไม่เจอแล้วอันนี้คือมุกที่2นะครับก็คืออ้างว่าช่วยเรื่องของสินเชื่อได้ อันที่3เนี่ยนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงที่มันเจอกันเยอะมากก็คือการหลอกให้รักนะหลอกให้หลงแล้วก็ให้เราโอนเงินอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะต้องมาเจอกันมาพบปะกันแต่เดี๋ยวนี้การหลอกลวงเรื่องพวกนี้เนี่ยผมบอกได้เลยฮะว่าเขาสามารถหลอกเราผ่านโซเชียลมีเดียก็ได้ นะฮะไม่ต้องเจอกันเลยก็ได้นะครับอย่างเคสหนึ่งของ คนที่เพิ่งติดต่อ ส่งคำถามเข้ามาหาผมก็คือ เป็นคนที่ลงทุนนะฮะเป็นคนที่ลงทุนนะฮะแล้วก็โพสต์เรื่องการลงทุนเขียนเรื่องการลงทุนที่เขากำลังเรียนรู้อยู่ปรากฏว่ามีคนมาเห็น นะฮะก็มา พูดคุยมาทำท่าทีให้คำปรึกษาหรือมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะฮะจากนั้นพอพูดคุยกันบ่อยๆก็เกิดเป็นความสนิทสนมนะฮะแล้วก็มีการชักชวนกันไปเปลี่ยนที่ลงทุน จากที่เคยลงทุนในตลาดหุ้นซึ่งก็เป็นที่ที่ถูกต้องนะฮะมีการตรวจสอบได้ก็ชวนออกไปลงทุนต่างประเทศ แล้วเคสนี้สุดท้ายก็ เสียหายกันถึง3ล้านบาทนะครับ ที่มันแย่ก็คือเอาเรื่องของความรู้สึกมาล้อเล่นด้วยนะครับระหว่างทางก็มีการพูดคุยกันเนาะแล้วก็มีการชักชวนกันว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปพบผู้ใหญ่ของแต่ละฝั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหเรียกว่าสถานการณ์ไปไกลมาก go so big มากนะฮะสุดท้ายจบด้วย ความเศร้าทั้งเรื่องของการสูญเสียทางด้านการเงินแล้วก็สูญเสียความรู้สึกนะครับ ก็ระมัดระวังให้ดีรูปแบบอื่นๆที่เห็นในลักษณะของการหลอกแบบนี้ก็คือเรื่องของการ มาทักทายตีสนิทนะครับแล้วก็พูดคุยขอความช่วยเหลือผ่านทาง Facebook ผ่านทาง LINE นะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย นะฮะ อันที่4ครับเป็นลักษณะของการหลอกลวงโดยใช้มุกว่านะฮะจะแลกกับเงินก้อนโต ความหมายก็คือว่าเขาอาจจะมีความเดือดร้อนอะไรก็ตามขึ้นมาเขามีทองอยู่เส้นหนึ่งเขาอาจจะมีเช็คอยู่ใบหนึ่งแต่ว่ามันยังขึ้นเงินไม่ได้ ดังนั้นก็เลยอยากจะให้เราช่วยซื้อเช็คหน่อยหรือโอนเงินมาให้ก่อนนะฮะจำนวนเงินประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเช่นเขาบอกว่าเขามีเช็คอยู่ใบหนึ่งนะครับ 50,000 บาทแต่ว่าตอนนี้มันยังขึ้นเงินไม่ได้ มันต้องขึ้นเงินปลายเดือนนี้อะไรเงี้ยสมมุตินะครับ แล้วก็อยากให้เราช่วยนะครับเขาขอแค่ 25,000 30,000 แล้วกันนะครับแล้วก็ถึงนั้นคุณก็ถือเช็คไว้แล้วกัน นะฮะไอ้แบบนี้ก็มีกันอยู่เยอะๆเหมือนกันนะก็ต้องระมัดระวังนะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เจอกันบ่อย นะครับหรือบางทีก็อาจจะเป็นมาในรูปแบบของอีเมลนะครับที่ อาจจะมาจากการติดตามรูปแบบการใช้ชีวิตของเราแล้วก็อ้างว่ามาจากห้างสรรพสินค้ามาจากสถาบันการเงินถ้ามาจากห้างสรรพสินค้าก็จะบอกว่าคุณโชคดีนะฮะได้รับสิทธิ์อะไรบางอย่าง นะแต่มีค่าธรรมเนียมในการจัดการอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้โอนเงินมาก่อนแล้วเดี๋ยวก็ขอทำเป็นขอที่อยู่คุณจากนั้นก็เดี๋ยวจะส่งพวก voucher อะไรต่างๆมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะก็หลอกลวงกันไปอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะ ข้อที่5กับ6เนี่ยผมมองว่ามันคล้ายกันแต่ว่ามันเป็นคนละฝั่งคนละด้านกัน นะฮะมุกที่5ก็คือเรื่องของร้านค้าปลอม นะฮะร้านค้าปลอมความหมายก็คือ อาจจะมีการโพสต์ขายสินค้านะครับ นะฮะสินค้าที่อาจจะกำลังได้รับความนิยมแล้วขาดตลาดหน่อยก็อาจจะมาหลอกขายทางโซเชียลมีเดียในราคาพิเศษนะฮะแต่เป็นแบบ pre-order ก็หลอกให้มีการโอนเงินเข้ามาทั้งจำนวนหรือบางส่วนก็แล้วแต่นะครับก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลย นะฮะซึ่งร้านค้าปลอมแบบนี้ก็มักจะเป็นร้านที่ไม่ได้อยู่ในแอปที่มีการ control อะไรกันนะครับซึ่งตรงนั้นมันก็อาจจะทำให้เราพอจะตรวจสอบได้บ้าง นะฮะว่าความน่าเชื่อถือของร้านค้าออนไลน์นั้นมีมากน้อยแค่ไหนนะครับในอีกทางหนึ่งฮะนะครับร้านค้าปลอมได้ผู้ซื้อ ก็ปลอมได้เหมือนกันนะก็คือการส่งสลิปปลอมนะสลิปที่หลอกลวงกันนะว่าโอนเงินให้แล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หลอกเอาของไปนะฮะผมคิดว่าข้อ5ข้อ6เนี่ยมันเป็นลักษณะที่คล้ายกันเพียงแต่ว่ามันคนละด้านกันเท่านั้นเองนะแต่ก็ถือว่าเป็นมิจฉาชีพทั้งสองฝั่งอ่ะ ถ้าคุณเป็นร้านค้าคุณก็ต้องระวังหน่อยนะครับปัจจุบันก็ แอปมือถือต่างๆนะครับก็มีแต่ก็ไม่แน่ใจว่าแอปพวกนี้เนี่ยสามารถตรวจสอบได้แค่ไหนอย่างไรว่าข้ามธนาคารได้ไหมนะครับถ้าเกิดธนาคารเดียวกันก็คงสามารถตรวจพวก QR อะไรต่างๆที่อยู่บนสลิปได้นะครับแต่ถ้าเกิดต่างธนาคารนี่ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับดังนั้นคนที่เป็นร้านค้าก็ต้องระมัดระวังให้ดีในขณะเดียวกันคนที่เป็นผู้ซื้อก็ต้องระวังตัวด้วยเหมือนกันนะฮะก็พยายามเช็คกันดูดีๆนะครับข้อที่7ครับมุกที่นิยมใช้มาหลอกลวงกันก็คือการหลอกขอข้อมูลส่วนตัวนะครับอันนี้อาจจะเป็นมุกธนาคารนะปลอมเป็นธนาคารที่เราใช้บริการนะครับแล้วก็ติดต่อมา ขอนะครับข้อมูลส่วนตัวเพราะว่า อ้างว่านะครับมีการ ข้อมูลของคุณถูกเจาะนะครับถูกเข้ามาใช้บริการผิดวิธีหรืออะไรต่างๆนะครับก็เลยขอทวนสอบข้อมูลกับคุณสักนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับเมลพวกนี้ก็เรียกว่าพวก phishing นะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการติดต่อจากสถาบันการเงินหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ Account หรือบัญชีของเราเนี่ยนะสิ่งที่เราควรจะทำก็คือการโทรเข้าไปที่ call center แล้วก็ตรวจสอบเลย นะครับเพราะฉะนั้นพวกเบอร์โทรศัพท์เบอร์บัญชีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับของธนาคารเนี่ยนะควรจะมีไว้บ้างนะครับเก็บไว้ในที่ที่สามารถหยิบจับตรวจสอบได้ง่ายแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ทันทีกรณีที่มีการติดต่อเรื่องลักษณะแบบนี้เข้ามานะครับลักษณะที่8นะครับก็คือเรื่องของการขโมยบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะฮะ คือบัตรเครดิตบัตรเดบิตเนี่ยนะครับแค่เอาข้อมูลหน้าบัตรนะครับคือเลขนะครับ เลขที่บัตรเครดิตนะฮะชื่อนามสกุลเรา วันหมดอายุใช่ไหมครับ นะฮะธนาคารอะไรแล้วด้านหลังก็คือ รหัสลับพิเศษเนี่ยถ้าเรารู้ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็สามารถ เอาข้อมูลตรงนี้ไปซื้อของออนไลน์อะไรต่างๆได้หมดเลย นะครับคือบ้านเราเองก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยนะครับเพราะว่าเวลาเราจะจ่ายจะซื้ออะไรด้วยบัตรเครดิตเนี่ยเราต้องส่งบัตรเครดิตให้กับพนักงานเพื่อเอาไปดำเนินการจริงๆแล้วในเมืองนอกเนี่ยนะครับถ้าใครเคยไปใช้บริการจะรู้เลยว่าบัตรเครดิตจะไม่ได้ออกจากมือเราเลย นะพนักงานมีหน้าที่แค่หันเครื่องมาแล้วเราก็เป็นคนที่เสียบบัตรเครดิตเข้าเครื่องด้วยตัวเอง นะก็ต้องรอนะว่าเมื่อไหร่จะไปถึงจุดนั้นนะครับตรงนี้ก็ยังไม่ถึงจุดนั้นเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดเราควรจะทำเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงไว้บ้างนะครับถ้าพอทำได้นะข้อมูลอะไรต่างๆพวกนี้ก็อย่าให้ใครนะครับแล้วก็ถ้าให้ดีนะอาจจะมีเรื่องของการสมัคร mobile banking ไว้บ้างเวลาเรารูดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ให้มีข้อมูลเตือนเข้ามาที่มือถือนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเกือบทุกที่แล้วล่ะ นะครับเรารูดปุ๊บนะฮะไม่ถึงนาทีก็จะมีข้อมูลกลับเข้ามาซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามันมีข้อมูลแปลกๆก็ทำให้เราตรวจสอบแล้วก็ตรวจทานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นะฮะช่องทางสุดท้ายนะครับที่มีการทำกันนะแล้วก็เจอกันพอสมควรเลยก็คือการอ้างเป็นคนรู้จัก ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดีย นะครับอาจจะติดต่อเข้ามาเพื่อนของเราอาจจะถูกแฮ็กนะฮะ Facebook นะฮะหรือถูกขโมยไลน์มาใช้เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้าน IT นะฮะว่าตรงนี้เขาทำกันยังไงนะครับแต่ก็มีการทำกันมาพอสมควรดังนั้นเนี่ยนะฮะก็ระมัดระวังนิดนึงละกันนะครับว่าเวลามีข้อมูลนะเพื่อนส่งเป็นข้อความใน Facebook Messenger มาว่าตอนนี้เดือดร้อนอยากได้ความช่วยเหลือจังเลยนะฮะอันนี้ก็ลองเช็คกับเพื่อนเราดูก่อนนะครับว่ามันข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะฮะบางทีโลกการสื่อสารในยุคปัจจุบันซึ่งมันรวดเร็วเนี่ย มันก็ทำให้เรา ไม่ค่อยได้มีเวลาตรวจสอบนะครับเราถนัดการพิมพ์คุยกันพิมพ์แชทกันเนี่ยนะครับเราก็เลยมีความรู้สึกไปว่าไอการพิมพ์คุยพิมพ์แชทในเรื่องที่มันมีความสำคัญมากๆอย่างเรื่องการเงินเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องจริงไปด้วยเลยเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ตรวจทานตรวจสอบไว้สักหน่อยก็ดีนะครับตอนแรกผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ ส่งข้อความหลังไมค์กันมาแบบนี้เนี่ย นะฮะแล้วก็มาขอยืมเงิน 2,000 อย่างเงี้ยเอ๊ะมันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวปรากฏว่าได้ฟังมุมคิดของฝั่งมิจฉาชีพเขาก็บอกว่าเขาใช้วิธีการฉกฉวยโอกาสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาแฮ็กเข้าไปที่ Facebook ใครสักคนหนึ่งแล้วก็ยิงปูพรมไปเลยว่าเพื่อนๆนะให้ได้รับข้อความนี้กันหมดว่าเขาขอยืมเงิน 2,000 อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจะมีคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็ไม่เป็นไรเขาทำรอบเดียวแล้วก็รีบหนีไปเลย นะฮะเพื่อนกันเห็นเพื่อนมีปัญหาก็นะอดช่วยเหลือไม่ได้ก็โดนกันไป นะครับนี่คือภัยทางการเงินซึ่งต้องบอกเลยว่าในยุคนี้นั้นง่ายนะครับง่ายดายมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าไม่ต้องลงทุนลงแรงถึงขั้นไปหากันแล้วนะครับก็ใช้ทางโซเชียลมีเดียและการติดต่อผ่านออนไลน์ต่างๆนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับของผมเองที่บอกนะครับว่ามาจากการพูดคุยกับคนที่มีปัญหาแล้วก็ถูกหลอกไปแล้วผมเองก็ไปดูข้อมูลของศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งมีเบอร์โทรติดต่อคือ1213นะครับถ้ามีปัญหาเราก็โทรไปปรึกษาได้นะครับ1213ตรงนี้เนี่ยนะครับทางสคง.หรือศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินเนี่ยเขามีการจัดอันดับไว้ด้วย เพราะว่าพอมีคนโทรก็มาติดต่อนะฮะประสานงานในเรื่องใดๆเขาก็ต้องมีการทำสถิติไว้นะครับในปัจจุบันนะฮะ3ผลิตภัณฑ์ทางการเงินหรือ3ช่องทางทางการเงินที่ถูกแอบอ้างเพื่อหลอกลวงมากที่สุดนะฮะโอ้จริงๆไม่ใช่เรื่องดีเลยนะแต่ว่ารู้กันไว้สักหน่อยนะครับอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของเงินฝากเงินโอนหรือเช็คนะครับก็จะเป็นลักษณะของการหลอกให้โอนเงินเพื่อแลกกับเงินก้อนโต อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเล่าไปให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ2ก็คือเรื่องของบัตรเครดิตครับ นะฮะเป็นลักษณะของการปลอมแปลงบัตรเครดิตหรือนำข้อมูลบนบัตรนะครับไปซื้อของนะครับไปใช้จ่ายแทนเรา นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บอกไปแล้วใน9ช่องทางและอันดับที่3ครับก็คือเรื่องของสินเชื่อครับคนกำลังเดือดร้อนเรื่องของสินเชื่อกันดังนั้นก็เลยมีการหลอกให้โอนเงินนะครับโดยอ้างว่าจะช่วยให้ได้สินเชื่อในแบบที่ต้องการ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวทางการเงินในอีกด้านหนึ่งนะเป็นด้านของภัย เป็นด้านของผลกระทบอีกด้านหนึ่งซึ่งจะสร้างภาระทางด้านการเงินให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังกันให้ดีนะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้คนก็อาจจะใช้ทั้งความโลภแล้วก็ความกลัวของเรา มาใช้เป็นเครื่องมือในการเล่นงานนะครับแล้วก็ทำให้เราสูญเสีย เรื่องของเงินทองไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นความปรารถนาดีจากรายการ Money and the Family การเงินดี ครอบครัวมีความสุขนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับในตอนนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
ร่วมมือร่วมใจฝ่าวิกฤตไวรัสโควิดไปด้วยกันกับ The Family Podcast หัวใจฟู สู้โควิด สนับสนุนโดย สสส.